รายการ Green Farm Variety ช่วง Farm Guide
ร่วมสนับสนุนโดย Solo S O L O Solo ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงฟาร์มไกด์คุณไพศาลรออยู่ตรงนี้แล้วถามคุณไพศาลพร้อมๆกันเลยว่า
ครับผม
หลังจากที่พี่ก็นั่งสังเกตการณ์แล้วก็ฟังในเรื่องของการที่เราให้ข้อมูล ถือว่างานเปิดตัวเนี่ยแน่นอนที่สุดวันนี้มีเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นี้มารับฟังกันเยอะเลยขยายความนิดนึงว่ากว่าจะมาเป็นพันธุ์ข้าวโพดลูกผสมพันธุ์ใหม่ๆที่ออกตัวในท้องตลาดนั้นนักปรับปรุงพันธุ์มโนภาพแง่มุมไหนบ้าง
โครงการปรับปรุงพันธุ์จุดมุ่งหมายที่เราต้องการคือเราจะอยากได้พันธุ์ข้าวโพดหวานซึ่งให้ผลผลิตสูงคุณภาพดีนะครับทัดเทียมกับข้าวโพดจากต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะจากอเมริกาหรือจาก
ค่ะ ค่ะ อืมอืม อืม
แถบยุโรปนะครับตอนนี้เราก็มีพันธุ์หลายหลายพันธุ์ซึ่งคุณภาพทัดเทียมกันและก็ผลผลิตสูง
อืมอืมอืม ค่ะ
แล้วการปรับปรุงพันธุ์เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยไม่ไม่ใช่เราสร้างพันธุ์ขึ้นมาปีแรกแล้วจะจะสำเร็จเลย
จะสำเร็จ ไม่ใช่อ่ะ
เราต้องทดสอบแล้วทดสอบอีก
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อย สี่ถึงห้า ปี
ไฮบริกซ์แปดหนึ่งเนี่ยเป้าหมายที่เราคิดว่าเราคัดมาเนี่ยเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเข้าสู่ตลาดในแบบไหน
เป้าหมาย หลักอีกอันหนึ่งของเราคือพันธุ์ของเราทุกพันธุ์เนี่ย ต้องสามารถจะ เอ่อเหมาะสมกับโรงงานแปรรูป
อืม
ภาคอุตสาหกรรม แล้วก็
ค่ะ
ตลาดฝักสดบางครั้งเนี่ยครับเกษตรกรปลูก ข้าวโพดเนี่ยเพื่อรับประทานฝักสด
ค่ะ
ตอนนี้ปลูกเยอะมาก
อืม
ผลผลิตก็ล้นตลาด
ค่ะ
ไม่ไม่รู้จะไปขายที่ไหน ถ้าสมมติว่าพันธุ์นั้นเหมาะสำหรับตลาดฝักสดอย่างเดียวเนี่ยโอกาสที่จะขายได้นี่ก็เป็นศูนย์เลย
ค่ะ อ่า
เพราะงั้นแต่พันธุ์ของเราเนี่ยสามารถจะโยกผลผลิตที่ได้จากฝักสดเนี่ยถ้าสมมติว่ามันล้นตลาดก็ไปสู่โรงงานแปรรูป
อ่า
ก็ทำให้เกษตรกรมีช่องทางอีกทางหนึ่งที่จะทำรายได้จากข้าวโพด
ค่ะ อืม จากผลงานทดสอบเราเนี่ยพันธุ์ไฮบริกซ์แปดหนึ่งจากการที่เราทดสอบมันไม่ใช่แค่ที่นี้ที่เดียวหรอกพี่ว่า
เราไปทดสอบในภาคเหนือนะครับ
อืม
เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางนะครับ
ค่ะ
ภาคกลางก็อยู่มีประมาณสัก เจ็ดแปด จังหวัด
อืม
ลพบุรีสระบุรี
ค่ะ
นครสวรรค์
ค่ะ
สุพรรณบุรี
ค่ะ
กาญจนบุรีจำไม่ได้
หลายภูมิภาคของประเทศไทย
หลายภูมิภาค ภาคอีสานเรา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 ก็ไปทดสอบแล้วเหมือนกันประสบการณ์เองนะครับที่ไปทดลองนะครับ
ก็ไปแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางเหนือเนี่ยการการใส่ปุ๋ย
ค่ะ
มักมักจะน้อยคือเกษตรกรส่วนใหญ่จะปลูกข้าวโพดไปก่อนนะครับข้าวโพดข้าวโพดอายุสักสองอาทิตย์ถึงจะใส่ปุ๋ยตาม
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งอันนั้นเป็นวิธีการที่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 ผิดนะครับ
อืม
ควรจะใส่ปุ๋ยรองพื้นแล้วก็หยอดเมล็ดตามนะครับ
ค่ะ
อันนั้นข้าวโพดก็จะได้ ได้ปุ๋ยตั้งแต่ตอนงอกเลย
อืมอืม
นะครับ ซึ่งผิดกับทางทางภาคกลางภาคกลางเขาจะมีการใส่ปุ๋ยรองพื้น มีการฉีดฮอร์โมน ซึ่งการดูแลเนี่ยจะมากกว่าทางภาคเหนือ ภาคเหนือนี่ระบบน้ำท่าเขาเขาจะดี เรื่องการให้น้ำเนี่ยเขาจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่าเรื่องเรื่องปุ๋ยเนี่ยเขาจะน้อยหน่อย
ค่ะ
เพราะงั้น
อืม
ทางเหนือนี่ผลผลิตสูง เนื่องจากอากาศสภาพฝนฟ้าเขาดี
ค่ะ
ทำให้ผลผลิตเขาสูงนะครับ
อืม
แต่ว่าทางภาคกลางนี่ฝนฟ้าอาจจะสู้ทางภาคเหนือไม่ได้ แต่ว่าเนื่องจากการใส่ปุ๋ยการอะไร ซึ่งดีกว่าทำให้ผลผลิตเขาสูงเหมือนกัน เช่นกันโดยเฉพาะทางภาคตะวันตกเนี่ย
อืมอืม อืม
มีการให้น้ำมีการใส่ปุ๋ยค่อนข้างดี เห็นว่าทางภาคตะวันตกนี่ผลผลิตต่อไร่เขาจะประมาณ
ค่ะ
สาม ตันกว่าขึ้นทั้งนั้นเลย
อืม
เกือบเกือบเกือบทุกแปลงนะครับ
ค่ะ อืมปัจจัยที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการผลิตข้าวโพดหวานพันธุ์ไฮบริดแปดสิบเอ็ดณวันนี้กับพฤติกรรมในการจัดการรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้การบริหารจัดการและผลผลิตที่เกิดขึ้น มีความแตกต่างกันช่วงนี้ขอขอบคุณคุณไพศาล ฮิรันมาศสุวรรณค่ะทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่นำเสนอกันในรายการ Green Farm Variety วันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ในทุกๆวันเสาร์นะคะ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะวันนี้เวลารู้สึกเดินเต็มแล้วค่ะคงจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะว่าเสาร์หน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรมาเสนอกันต้องติดตามกันค่ะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ